อ๋อ ครับขณะนี้ ครูมิวก็จะทำลาบ อุดรนะครับสูตรอุดรสูตรแถว นาข่าครับ ใกล้ๆบ้านผมเองผมก็อยู่แถว อุดรเหมือนกันครับผม ก็ ใส่อะไรบ้างครับผมที่ใน
ใส่ผงนัวค่ะ
ใส่ผงนัวแถวอุดรเขาเรียกผงนัวแต่แถวโคราชเขาเรียก ผงชูรส ผมอยู่ดงเรืองครับอยู่ดงเรือง
อยู่ตรงยวดค่ะ
ก่อนจะไปถึงอุดรในราว16 โลครับผมก็เหมือนเท่าๆกับ
อันนี้ออกจากอุดรไป16 โลเหมือนกัน
อร่อยไหมครับผม
อร่อยค่ะ
ลาบอุดรนะครับถ้าใคร
เดี๋ยวจะไปเปิดร้านอยู่ค่ะ
อยากชมอยากอะไรอยากชิมอยาก ดูก็มาดูนะครับสูตรจะบอกสูตรครับผมคือครูมิ้วเขา ทำสูตรอุดรเนาะลาบอุดรผมไปอุดรเนี่ยแบบ ทำไมส้มตำเขตนู้นเขาเค็มตลอดเลยผมไปบอกร้านครับบอกไม่ต้องใส่น้ำปลามันก็ยังเค็มอยู่ครับ
ไม่เค็มมันนัว
เนี่ยมันนัว
น้ำปลาร้ามันนัว
โอ้น้ำปลาร้ามันนัวเนาะ คงจะอร่อยเนาะครับ
ดูค่ะ
นี่ครับ นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆ โอ้น่าอร่อยจังเลย นี่ครับเสร็จจากภารกิจในการแจกถุงยังชีพเนาะคือ ที่
แล้วเราก็ลงครัวต่อ
สำนักงานที่อบต.ท่าช้างก็มาทำกับข้าวกินกันเนาะก็คือประหยัดครับคือ
นี่อยู่กับมิ้วเข้ามา
ครูมิ้นเนี่ยก็จะเป็น
มิ้วปุ๋ยพี่อ่ะ
นี่ค่ะซูมดู พอยัง เปรี้ยวไหม
ก็
ก็เค็มๆหน่อย
ขาดอะไรขาดได้แต่
มาเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ครับก็ นี่ก็จะเป็นส้มตำนะ ส้มตำอะไรชื่ออะไรฮะ
อ๋อ
ตำระเบิด
ไลล่าตำระเบิด
โอ้ไลล่าตำระเบิด อร่อย
อร่อยระเบิดเถิด
อร่อยระเบิดเถิดเทิงเลย
ใช่อร่อยมาก
นั่นอันนี้
ใส่มากอร่อยมาก
นี่พี่ละม่อมครับพี่ละม่อมนี่อ๋อ
ละม่อมครกแตก
อันนี้ นี่ จะใส่ผงนัวเหมือน
ไม่ใส่ค่ะ
สูตรอุดรโอ้ไม่ใส่ผงนัวเนาะ
ไม่ใส่ค่ะ
โอ้ไม่ใส่ผงนัวแต่จะใส่ผงชูรสเนาะใส่ผงชูรส
ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่ใส่หัวเลย
ไม่ใส่เนาะ
นัวก็ไม่ใส่ชูรสก็ไม่ใส่
นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่
เพราะว่าเขาใส่มาในปลาร้าแล้ว
ใส่โอ้ใส่มาในปลาร้านานเอ้า ไหน
อันนี้ครกไม่เผ็ดค่ะ
นี่ มีร้านนะครับชื่อร้านที่เผื่อมี
เคยเปิดค่ะแต่ว่าเจ๊งไปแล้ว
ฝากร้านเลยฝากร้านเลยครับฝากร้านเลยครับฝากร้านเลย
เคยเปิดอยู่ค่ะ
เพราะว่าช่องนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ 82,000 คนครับฝากร้านเลยครับ ฝากร้านเลย
ฝากติดตามสามใบเถา Channel ด้วยนะคะ
นี่ก็
พร้อมค่ะ
เจ้าของสามใบเถาช่องสามใบเถา Channel นะครับ ผมคือขายชุดเด็ก ขายชุดเด็กๆเนาะ
ขายเด็ก
ขายเด็กด้วย
ขายเด็กด้วย เดี๋ยวจะให้ดู
ติดตามชา
ขั้นตอน
เพลงด้วยนะ
ฝากร้านกันใหญ่เลย
นะครับ เอาใหม่เอาใหม่
ติดตามชาบูเพลงด้วยนะคะ
ครับนี่เจ้าของร้านชาบูนะครับ ชาบูเฮงๆครับที่
เพลง
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
เพลงเพลงไม่ใช่เพลงเพลง
ฮะ
ตลาดนงเล็กค่ะ
ชาบูเพลงเพลงครับ ตลาดโรงเล็กนะครับ
นงเล็กค่ะ
ดงเล็ก
นงนงนหนู
เอาน้ำจิ้มมาโชว์
นงเล็ก
พูดยังไงจะใส่หูฟัง
ไม่มีก็ช่องนี้เนี่ย
จะใส่หูฟัง
ครับก็ ช่องนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ 82,000 คนก็คือ ฝากร้านด้วยนะครับ ฝากร้านด้วย น้องๆเขาฝากร้าน พี่ๆเขาฝากร้านเนาะลองแวะไปดูครับผม ถ้าเข้าไปชิมไปอะไรก็บอกจากเพจ กูยสะแร็นคนสุรินทร์เขาจะลดให้ครึ่งหนึ่งครับผม
ใช่ค่ะใช่ ถ้าเอาผู้ชายมาด้วยก็จะให้กินฟรีเลย
นะ
ฟังเสียงโคกสิ
ฟังเสียงพวกก็อร่อยแล้ว โอ้ย โอ้ย อร่อยมากเลยเสียงครกดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
บอกโคกระเบิดโคก
อร่อยจน
ครกระเบิดเนาะ
พอแล้วค่ะเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วชิมชิมชิม
ชิมค่ะ
นี่ครับ สูตรนี้อร่อยมากครับครกระเบิดนะครับ
อาจารย์
นี่ก็ ทางอบตท่าช้างก็มีแต่แม่ครัว มีแต่เจ้าของร้านนะเจ้าของร้านทุก ๆ ร้านนะครับ ก็มี ชาบูเพลงเพลงมี
มี เชอชาด้วยนะคะ เผ็ดแล้วก็เป็นชาน้ำชาต่อนะคะ
ในไรตำระเบิด
เรไรตามระเบิดครับนี่เจ้าของมีแต่เจ้าของร้านครับ อันนี้ก็ อีกคนนึงก็นี่
สามใบเถาค่ะ
สามใบเถาครับสามใบเถาฝากติดตามเลยครับใส่ชุดเด็กขายชุดเด็ก
ขายชุดเด็กค่ะ
ขายเด็กด้วย
ขายเด็กด้วย
ใช่ รับเด็กรับเด็ก
รับเด็กครับ
รับคนดูแลเด็กด้วยค่ะ
เราพอยังพอแล้วเนาะ
อย่าลืมนะครับ คุณไลตำระเบิดกับร้านชาบูเพลงเพลงและ
สามใบเถาค่ะ
สามใบเถาครับ ก็ดีนะครับ คือเกิดวิกฤตน้ำท่วมก็ มีแต่เจ้าของร้านเนาะมีแต่เจ้าของเพจเนาะก็คือมาทำกินกันเองครับ คืออร่อยครับ นี่ อร่อยมาก